สิ้นลงไปแล้วเหลือไว้เพียงแค่ชื่อเสียงอาจารย์ยอดนักเล่านิทานธรรมะ ในโลกโซเชียลแห่แชร์ข่าวกันอย่างมากมายนะคะสำหรับการจากไปของนายปรีชาเรืองเดชหรืออาจารย์ยอดอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี นักเล่านิทานธรรมะชื่อดังใน YouTube นั่นเองค่ะ ซึ่งใน YouTube นั้นก็มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าล้านห้า ก็ล่าสุดนี้หลายคนแห่แสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ค่ะสำหรับพิธีรดน้ำศพจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้วันที่ ห้า สิงหาคม เวลา สี่โมงเย็น ณ ศาลาราชอริยคุณาทาน วัดป่าประดู่ พระอารามหลวง จังหวัดระยองนั่นเอง ในด้านของอาจารย์ยอดเคยเป็นนักพากย์หนังมามากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษต่างๆ เรื่องเวรกรรม จากนั้นก็ขยายมาสู่ของช่องทาง YouTube นิทานที่อาจารย์ยอดเล่ามักจะเป็นนิทานธรรมะที่มีข้อคิดปลูกฝังในเรื่องบาปบุญคุณโทษต่างๆ สัจธรรมที่อาจารย์ยอดมักจะกล่าวเสมอคือ นัตถิกัมมังสมะพลัง ซึ่งแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไป อาจารย์ยอดก็ฝากคำสุดท้ายเป็นคำสอนโดยบอกว่า อยากทำอะไรให้รีบทำ มีแต่บุญเท่านั้นที่ติดตัวเราไป ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาจารย์ยอดด้วยค่ะ